โอเค เอาละในคลิปนี้นะผมจะมาสอนดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเจ้า BeamMP นะครับว่าดาวน์โหลดยังไงโหลดตรงไหน ติดตั้งยังไงและเข้าเล่นยังไงนะครับในคลิปนี้จะมาสอนกันแล้วกันนะเพื่อจะเอาไปใช้ในเล่นออนไลน์นะครับสิ่งที่ต้องมีนะคือตัวเกมครับผมตัวเกม base เลยครับผมก็คือเกม BeamNG Drive นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูเลยเกมต้องมีตัวนี้นะครับ BeamNG Drive ซึ่งเป็นเกมแท้บน Steam นะครับผมราคาอยู่ที่ 319 บาทนะครับก็ไปซื้อมาก่อนนะครับเมื่อเราซื้อมาแล้วหรือเรามีตัวเกม BeamNG Drive อยู่แล้ว สิ่งที่ต้องมีต่อไปก็คือ BeamMP นะครับผมไปโหลดตรงไหนไปที่ Google ครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า beammp นะครับ BeammP นะครับผมเป็นอย่างนี้นะครับ กด Search แล้วก็ไปที่ลิงก์แรกครับผม beammp คลิกไปเลย ก็จะเป็นหน้าเว็บของ beammp นะครับผมดาวน์โหลดครับผมก็ให้ดาวน์โหลดเป็น Client นะครับ เพื่อจะใช้เป็นการเข้าเป็นตัว Launcher เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์คนอื่นก็คือตัว Client นะครับ ส่วนดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์ก็ไว้สำหรับเปิดเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ยังไม่ได้สอนก่อนกดดาวน์โหลด Client ครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็นะฮะกดเปิดเลยครับผมแล้วก็ run ตัวนี้ครับผม คลิกไปเลย รอสักครู่จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็กด next ไปเลย การ setup การติดตั้งเราจะไปติดตั้งยังไงนะครับผมก็ถ้าเป็น default นะครับ ก็ให้เลือกเป็นตัวแรกนะครับ เป็น typical หรือเป็น custom ก็คือเราสามารถเลือกที่จะติดตั้งได้เราจะติดตั้งที่ไหนนะครับ ก็ให้เลือกเป็น default แล้วกันนะจะเป็นอย่างนี้นะครับผมไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรที่ไหนนะครับผมก็กด next ไปเลย แล้วก็ install รอสักครู่เสร็จแล้วแป๊บเดียว ปั๊บเสร็จแล้วปิดไปได้เลย หน้า launcher จะเป็นลักษณะอย่างนี้ อยู่หน้าเดสก์ท็อปเป็นที่เรียบร้อยแล้วลากมาตรงนี้แล้วกัน แล้วก็กด run เลยฮะ ต้องรอสักครู่เพื่อจะ generate นะครับรอสักแป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้กำลัง process โอเค เสร็จเรียบร้อย เรากด run เกมไปเลยฮะ เหมือนเราเล่นตัวออฟไลน์ปกติเลยนะฮะ เข้าตัวเกม ตอนนี้พับไปได้เลย อย่าปิดนะฮะ ตัวนี้อย่าปิดนะครับ ตัวนี้ห้ามปิดนะฮะ ถ้าตัวนี้ปิดตัวเกมจะปิดไปด้วยนะครับ รอสักครู่ ตอนนี้เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้อยู่หน้าหลักของ BeamNG Drive นะครับ จริงๆก็คือตัว BeamNG Drive นี่แหละ แต่มันคือตัว BeamMP นะฮะ โอเค เห็นอะไรเพิ่มเข้ามาฮะ นี่ Multiplayer เราเข้าไปเลย โอเค เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อนเจ้า BeamMP นะฮะ หรือเรายังไม่สมัครก่อนก็ได้ เราก็เลือกเป็นเจ้า Play and กลับไปก่อนเลยฮะ กดตัวนี้ไปก็ได้นะครับ ก็คือเข้าไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ได้ปกติเลยนะ หรือใครจะสมัครเป็นสมาชิกก็ให้กดตรงนี้ครับผม เราสักครู่จะเป็นหน้าเว็บว่าสลับลงทะเบียนหรือว่าสมัครเป็นสมาชิกของเว็บ BeamMP ก่อนนะครับนะเพื่อจะเข้าไปเล่นได้นั่นเองสมัครให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งผมสมัครไปแล้วนะครับ ผมขอล็อกอินแป๊บนึง
Later.
โอเค หลังจากที่ผมได้ทำการล็อกอินหรือว่าเข้าตัวของ Playground นะตะกี้นะฮะ ก็เซิร์ฟเวอร์เป็น list เลยนะฮะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นของ Official BeamMP เป็นเซิร์ฟหลักของเขานะครับ ก็จะมีเซิร์ฟอื่นไปด้วยนะฮะ เพียบเลย มีชื่อเซิร์ฟเวอร์หรือเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะเข้าเยอะแยะเลยนะฮะ ก็ ไม่รู้จะเลือกเซิร์ฟเวอร์อะไรก็เลือกเซิร์ฟเวอร์นั้นด้วยกัน ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์พวก BeammP เนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นเซิร์ฟเวอร์แบบวานิลาก็คือไม่ค่อยมี mod ก็คือเป็นเซิร์ฟธรรมดาที่เข้าไปเล่นออนไลน์ได้นะครับ หรือจะเป็นเซิร์ฟเวอร์คนอื่นก็เข้าได้นะครับก็จะมี mod ด้วย อย่างเช่นเซิร์ฟ Fast Racing นะฮะก็จะมี mod กันทั้งหมด 25 mod ซึ่ง mod ทั้งหมดอยู่ที่1 กิกะไบต์หรือ 1.34 กิกะไบต์นั่นเองนะฮะ ผมจะเลือกเซิร์ฟเวอร์นึงแล้วกันเพื่อความว่องไวเซิร์ฟเอานี้แล้วกันกิมเมน V2 แล้วกัน สิ้นคิดแล้ว ไม่รู้จะเล่นอะไรละ มี player 4 คนนะครับ วิธีเข้าไปเล่นเราก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ connect รอสักครู่ รอเข้าเกมชวบโอเค เข้ามาเทียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของ BeammP Server g r i m m e t V2 นะฮะ ก็ตอนนี้มีทั้งหมด 5 คน วิธีเล่นก็คลิกขวาคือหันขวาหันซ้าย หันบนลงล่างหันได้ปกตินะครับ ส่วนเรา move ก็คือเรากด W S D A นะครับ วิธีบินก็หันมุมมองขึ้นไปแล้วก็กด W ฮะ ก็จะบินขึ้นบินลงได้ นี่ตอนนี้เขาขับ10ล้อ วิธีไปอย่างรวดเร็วกด shift เห็นไหมเราไปโคตรเร็วเลย มาดูกันดีกว่าเขาทำอะไรบ้าง นี่เขาเลื่อนรถคันนี้ว่าโอ้โหโคตรเร็วเฮียนี่มันเซิร์ฟวานิลามเร็วอะไรขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะวิธีเข้าไปเล่นของ BeammP โอ้บินไปแล้ว ก็ประมาณนี้นะสำหรับการเข้าไปดาวน์โหลดและติดตั้งเจ้า BeammP ว่ามันลงยังไงเข้าไปเล่นตรงไหนก็ประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับใครที่มีตัวเกม BeamNG Drive อยู่แล้วได้แบบจะเล่นกับเพื่อนนะครับ ก็ไปลงเจ้า BeammP ก็ได้นะครับ เพื่อจะเล่นกับเพื่อนได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะเล่นเซิร์ฟต่างประเทศเนี่ยจะทนความ ping หน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศก็น่าจะอยู่ที่100 200ก็น่าจะเล่นได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะสำหรับคนที่สนใจที่จะไปเล่น BeamNG และธรรมดาก็ไปเล่น BeammP ประมาณนี้นะฮะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะทำคลิปสอนเปิดเซิร์ฟเวอร์เจ้า BeammP นะว่าเปิดยังไงก็ผมค่อยสอนผ่าน Hamachi ไม่ก็ Red VPN แล้วกันนะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันครับผม อะไรวะเนี่ย